รายการภาษาพม่าชุดสนทนาภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားပြောဆိုခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุดสนทนาภาษาเมียนมาผมอดิศรประกอบกิจครับวันนี้พบกับอาจารย์ตูซา นวยเช่นเคยนะครับมิงกลาบาสยามะ
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူစာပါရှင်ဒီချမ်းသူစာနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่แปดนะครับนำเสนอเรื่องการนัดหมายกับหมอครับ
คำว่าวันนัดหมายภาษาเมียนมาพูดว่าเยเชงเยเชงนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนาเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์นี้
အခုအခု
ตรวจสอบดู
စစ်စေးကြည့်စစ်စေးကြည့်
มากที่สุดเท่าที่คุณสามารถหรือเท่าที่ได้
ရတလောက်ရတလောက်
กังวล
ရတလောက်
กังวลหรือกลุ้มใจ
စိုးရိမ်စိုးရိမ်
มีหรือมีอยู่
ရှိရှိ
ให้ไป
ပေးလိုက်ပေးလိုက်
ชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ
ရောဂါပိုးသတ်ဆေးရောဂါပိုးသတ်ဆေး
พูดเอาไว้หรือบอกไว้
ပြောထားပြောထား
หนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งสัปดาห์
တပတ်တပတ်
ประมาณ
လောက်လောက်
ดื่มหรือกินยา
တောက်တောက်
ยาที่กินหรือหมดสิ้น
ကုန်ကုန်
เพิ่มอีกหรือเพิ่มขึ้น
နောက်ထပ်နောက်ထပ်
มาให้ดูหรือมาหาหมอ
လာပြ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 
ความต้องการหรือจำเป็นต้อง
လိုလို
สภาพภาวะสภาวการหรือภาวะอาการป่วย
အခြေအနေအခြေအနေ
ตรวจสอบดูอีกครั้ง
ပြန်စစ်ကြည့်ပြန်စစ်ကြည့်
อีกครั้งหนึ่ง
နောက်တစ်ခေါက်နောက်တစ်ခေါက်
กลับมา
ပြန်လာ ပြန်လာ
วัน
နေ့ နေ့
สัปดาห์หน้าหรืออาทิตย์หน้า
နောက်တစ်ပတ် နောက်တစ်ပတ်
วันศุกร์
သောကြာနေ့ သောကြာနေ့ အချိန်ပိုင်း
แปดโมงเช้า
မနက်ရှစ်နာရီ မနက်ရှစ်နာရီ
บ่ายสองโมง
နေ့လယ်နှစ်နာရီ နေ့လယ်နှစ်နာရီ နေ့လယ်နှစ်နာရီ
เวลาที่แน่นอน
အချိန်အတိအကျ အချိန်အတိအကျ
หน้าห้อง
အခန်းရှေ့ အခန်းရှေ့
พยาบาล
သူနာပြု သူနာပြု
การนัดหมายอีกที
ထပ်ချိန်း ထပ်ချိန်း
คุณผู้ฟังครับ เรามาเข้าสู่บทสนทนากันเลยนะครับ เท่าที่ตรวจดูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
တော့တော့ဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိဘူး
ครับ ค่อยยังชั่ว
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ တော်သေးတာပေါ့
กินยาฆ่าเชื้อที่ให้ไปตามที่บอกไว้ สักหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ပေးလိုက်တဲ့ရောဂါပိုးသတ်ဆေးကို ပြောထားတဲ့အတိုင်းတပတ်လောက်သောက်
ยังต้องมาหาหมออีกหรือเปล่าครับ
စားဆေးကုန်ရင်နောက်ထပ်လာပြစရာလိုသေးလားခင်ဗျ
กลับมาอีกครั้งจะได้ตรวจดูอาการอีกทีค่ะ
အခြေအနေပြန်စစ်ကြည့်ရအောင်နောက်တစ်ခေါက်လောက်ပြန်လာပါ
จะต้องกลับมาเพื่อตรวจอีกครั้งวันไหนครับ จะต้องกลับมาเพื่อตรวจอีกครั้งวันไหนครับ
နောက်တစ်ခေါက်ထပ်စစ်ဖို့ဘယ်နေ့ကိုပြန်လာပြရမလဲခင်ဗျ
กลับมาหาหมอวันศุกร์หน้าค่ะ
နောက်တစ်ပတ်သောကြာနေ့မှာပြန်လာပြပါ
จะต้องมาช่วงเวลาไหนของวันศุกร์ครับ
သောကြာနေ့မှာဘယ်နေ့မှာဘယ်အချိန်ပိုင်းလောက်လာရပါမလဲ
หมอออกตรวจตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเท่านั้นล่ะ
ဆရာမစစ်ဆေးတာမနက်ရှစ်နာရီကနေနေ့လယ်နှစ်နာရီအထိပဲ
มาได้ครับ
လာနိုင်ပါတယ်
ไปนัดเวลาที่แน่นอนกับพยาบาลหน้าห้องเถอะค่ะ
အချိန်အတိအကျကိုအခန်းရှေ့ကသူနာပြုနဲ့ထပ်ချိန်းလိုက်ပါ
ครับ ขอบคุณครับ
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ။
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคคำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก เท่าที่ได้ตรวจดูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
အခုစစ်ဆေးကြည့်ရသလောက်တော့ဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိဘူး
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ตอนนี้ตรวจสอบ ดู สิ่งที่ มี
ในประโยคนี้คำว่า အခုแปลว่าตอนนี้ စစ်ဆေးแปลได้ว่าตรวจสอบ จี้แปลว่าดู หรือลองดู ยาตะเล่าเป็นเป็นคำบุพบทของกริยา แปลได้ว่า มากที่สุดเท่าที่คุณสามารถ หรือเท่าที่ได้
สถานีวิทยุศึกษา
ดอเป็นคำที่ชี้เฉพาะหรือเน้น ความหมายของคำที่อยู่ข้างหน้า แปลได้ว่า นั่นแหละ นั่นแล้ว หรือส่วนนั้น บามามาบู เป็นรูปแบบที่ใช้เพื่อจะสื่อความหมายว่า ไม่ว่าอะไรก็ไม่ โดยใส่คำกริยาไว้ระหว่างบามามากับบู เพื่อได้ความหมายบามามากับบู เพื่อได้ความหมายการปฏิเสธ โซเยงแปลได้ว่าเป็นกังวลหรือเกรงกลัว สยาเป็นคำขยายคำกริยาเพื่อเปลี่ยนให้เป็นคำนามหรือคำหรือหน้าธรรม ชีแปลว่ามีนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่าที่ได้ตรวจดูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่า အခုစစ်ဆေးကြည့်ရသလောက်တော့ဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိ
ต่อมานะครับ ครับ ก็ยังชั่ว
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျတော်သေးတာပေါ့
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ครับ ครับ พอ ยังอีก ก็แล้วกันสินะ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นคำตอบรับแก่เป็นคำตอบรับคำพูดหรือคำถามแปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะคิมยะเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับดอแปลว่าพอหรือเอาอยู่เอแปลได้ว่ายังอีก ตาป้อเป็นคำสร้อยที่ใช้ในภาษาพูดเท่านั้นเอาไว้ลงท้ายประโยคแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าก็แล้วกันสินะเมื่อรวมคำโตตีดาป้อแปลได้ว่าโชคดีป้อแปลได้ว่าโชคดีพอสำหรับฉันหรือก็ยังชั่วหน่อยนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ข้อยังชั่ว
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျတော်သေးတာပေါ့
ประโยคต่อไปนะครับ กินยาฆ่าเชื้อหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ပေးလိုက်တဲ့ရောဂါပိုးသတ်ဆေးကိုပြောထားတဲ့အတိုင်းတပတ်လောက်သောက်ပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆ จะได้ว่า ตามที่ให้ไป ที่ ยาฆ่าเชื้อ บอกเอาไว้ ที่ตามอย่าง ที่ ตามอย่าง หนึ่ง สัปดาห์ ประมาณ ดื่ม ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าပေးလိုက်แปลได้ว่าตามที่ให้ไปแต่เป็นคำขยายคำนามโดยจะมีคำกริยาหรือวลีที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลได้ว่าที่ซึ่งอันยอกาโปตัสเซแปลได้ว่ายาฆ่าเชื้อโกเป็นคำแสดงสถานการณ์ของประโยคไม่สามารถแปลตรงตัวได้ในภาษาไทยในภาษาไทยเปียวท่าแปลได้ว่าบอกไว้အတိုင်းแปลได้ว่าตามด้วยหรือแบบอย่างติแปลว่าหนึ่งปะแปลว่าสัปดาห์แล้วแปลว่าประมาณเต้าประมาณเต้าแปลว่าดื่มหรือกินยาปาใช้ตามหลังคำกริยาลงท้ายประโยคคำสั่งอย่างสุภาพหรือขอร้องแปลได้ว่าทำเถอะนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ กินตามที่บอกไว้สักหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ภาษาเมียนมาพูดว่าပေးလိုက်တဲ့ရောဂါပိုးသတ်ဆေးကိုပြောထားတဲ့အတိုင်းတပတ်လောက်သောက်ပါ
ประโยคต่อไปนะครับ ถ้ายากินหมดแล้ว ยังต้องมาหาหมออีกหรือเปล่าครับ
စားဆေးကုန်ရင်နောက်ထပ်လာလားခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆ จะได้ว่า ยากิน หมดถ้าหากว่า เพิ่มอีก มาให้ดู สิ่งที่ จำเป็น ยังอีก ไหม ครับ
ในประโยคนี้คำว่าซา
ยังอีก ไหม ครับ
ในประโยคนี้คำว่าซาเซแปลได้ว่าอย่ากินกงแปลว่าหมดยีคำเชื่อมประโยคแปลได้ว่าถ้าหรือถ้าหากว่า เน่าหรือเพิ่มขึ้น ลาเปียแปลได้ว่ามาให้ดู ถ้าคำนี้ใช้ในสถานการณ์ของโรงพยาบาลก็หมายถึงมาหาหมอ โล แปลได้ว่าจำเป็น ต้อง ลา เป็นคำแสดงคำถามประโยค แปลได้ว่าไหม ใช่หรือไม่ นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ายากินหมดแล้ว ยังต้องมาหาหมออีกหรือเปล่าครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าစားဆေးကုန်ရင်နောက်ထပ်လာပြစရာလိုသေးလားခင်ဗျ
ประโยคต่อไปการอีกทีค่ะ
အခြေအနေပြန်စစ်ကြည့်ရအောင်နောက်တစ်ခေါက်လောက်ပြန်လာပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ภาวะอาการป่วย ได้ตรวจดูอีกรอบ เพื่อ ถัดไป หนึ่งครั้ง ประมาณ กลาน กลับมา ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าอเชอเนแปลได้ว่าสถานการณ์หรือภาวะอาการป่วยเปียนซิจียะแปลได้ว่าได้ตรวจดูอีกรอบอ้าวเป็นคำบุพบทชี้เหตุเป็นคำบุพบทชี้เหตุผลแปลได้ว่าเพื่อเมื่อใช้คำนี้มาเชื่อมประโยคที่อยู่ก่อนหน้าคำอ้าวจะเป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นแล้วประโยคที่อยู่ข้างหลังคำอ้าวจะเป็นเรื่องที่ต้องทำภาษาไทย now แปลว่าถัดไปหรือต่อไปแต่เข้าแปลได้ว่าหนึ่งครั้งเปลี่ยนลาแปลได้ว่ากลับมานะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาอีกสักครั้งจะได้ตรวจดูอาการอีกทีครับ กลับมาอีกสักครั้งจะได้ตรวจดูอาการอีกทีค่ะ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าအခြေအနေပြန်စစ်ကြည့်ရအောင်နောက်တစ်ခေါက်လောက်ပြန်လာပါ
ประโยคต่อไปนะครับ จะต้องกลับมาเพื่อตรวจอีกครั้งวันไหนครับ
နောက်တစ်ခေါက်ထပ်စစ်ဖို့
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ถัดไป หนึ่งครั้ง เพิ่มอีก ตรวจ เพื่อ เมื่อไหร่จะ วัน กลับมาให้ดู ต้อง ครับ
ในประโยคนี้คำว่า ထပ်แปลได้ว่าเพิ่มอีกหรือเพิ่มอีกหรือเพิ่มขึ้นสิแปลว่าตรวจโพเป็นคำบุพบทชี้เหตุผลแปลได้ว่าเพื่อเมื่อใช้คำนี้มาเชื่อมคำนามคำกริยาหรือประโยคที่อยู่ก่อนหน้าโพจะเป็นผลที่คำกริยาหรือประโยคที่อยู่ข้างหลังคำโพจะเป็นเรื่องที่ต้องทำซึ่งการใช้ไม่เหมือนกันกับภาษาไทย เบมเล่เป็นคำถามแปลได้ว่าเมื่อไรจะ ที่ไหนจะ นี่แปล นี่แปลได้ว่าวัน เปลี่ยนแปลว่ากลับ ย่าแปลได้ว่าได้เมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักจะสื่อว่าทำได้หรือต้องทำนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะจะต้องกลับมาเพื่อตรวจอีกครั้งวันไหนครับ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าနောက်တစ်ခေါက်ထပ်စစ်ဖို့ဘယ်နေ့ကိုပြန်လာပြရမလဲခင်ဗျ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อไปนะครับ กลับมาหาหมอวันศุกร์หน้าค่ะ
နောက်တစ်ပတ်သောကြာနေ့မှာ
กลับมาหาหมอวันศุกร์หน้าค่ะ
နောက်တစ်ပတ်သောကြာနေ့မှာပြန်လာပြပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่าถัดไป หนึ่งสัปดาห์ วันศุกร์ ตอน กลับมาให้ดู ทำเถอะ
ในประโยคนี้ค่ะ มาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลาใช้ตำหลังคำนามแปลได้ว่าที่ เมื่อ ตอนนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาหาหมอวันศุกร์หน้าค่ะ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่า
หน้าค่ะ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าနောက်တစ်ပတ်သောကြာနေ့မှာပြန်လာပြပါ
ประโยคต่อมานะครับ ในวันศุกร์นั้นจะต้องมาช่วงเวลาไหนครับ
သောကြာနေ့မှာဘယ်အချိန်ပိုင်းလောက်လာရပါမလဲ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาจะได้ว่าว่า วันศุกร์ตอน เมื่อไหร่จะ ช่วงเวลา ประมาณ ต้องมา
ในประโยคนี้คำว่า အချိန်ပိုင်းแปลได้ว่าช่วงเวลา ลายะแปลได้ว่าต้องมา ป่าเป็นคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันศุกร์นั้นจะต้องมาช่วงเวลาไหนครับ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าသောကြာနေ့မှာဘယ်အချိန်ပိုင်းလဲ
ประโยคต่อไปนะครับหมอออกตรวจตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเท่านั้นล่ะ
ဆရာမစစ်ဆေးတာမနက်ရှစ်နာရီကနေနေ့လယ်နှစ်နာရီအထိပဲ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า อาจารย์ตรวจสอบอันที่ เช้า แปด นาฬิกา ตั้งแต่ กลางวัน สอง นาฬิกา จนถึง เพียงแค่
ในประโยคนี้คำว่าสยามะแปลตรงว่าครูผู้หญิงหรืออาจารย์ว่าครูผู้หญิงหรืออาจารย์ผู้หญิงแต่ตามวัฒนธรรมเมียนมาเป็นคำที่ใช้เรียกผู้หญิงที่มีตำแหน่งอาชีพที่มีเกียรติด้วยโดยไม่จำเป็นต้องเป็นครูหรืออาจารย์ก็ได้ ตาเป็นคำบุพบทที่แสดงความสัมพันธ์น้ำเสียงจะให้นุ่มนวลแสดงถึงชี้เฉพาะเจาะจงของคำกริยานั้นด้วยเช่นกันแปลได้ว่าการที่ ที่ว่าที่เป็นหรือที่ทำมันแน่แปลว่ามันแน่แปลว่าเวลาเช้าชิแปลว่าแปดนายีแปลว่านาฬิกาหรือชั่วโมงกาเนเป็นคำต่อท้ายสถานที่และเวลาแปลได้ว่าเริ่มจากแปลว่าสองอธิแปลว่าจนถึงหรือกระทั่งแป้เป็นคำจำกัดความหมายของคำที่อยู่ข้างหน้าแปลได้ว่าเพียงแค่หรือเท่านั้นนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมอออกตรวจตั้งแต่แป๊บ หมอออกตรวจตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเท่านั้นล่ะ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าสยามะစစ်ဆေးတာမနက်ရှစ်နာရီကနေနေ့လယ်နှစ်နာရီအထိပဲ
ประโยคต่อไปนะครับ มาได้ครับ
လာနိုင်ပါတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาแปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า มา ทำได้
ในประโยคนี้คำว่าลาในแปลว่าสามารถมาได้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาได้ครับ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าลาနိုင်ပါတယ်
หน้าห้องเถอะค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
အချိန်အတိအကျကိုအခန်းရှေ့ကသူနာပြုနဲ့ထပ်ချိန်းလိုက်ပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า เวลา อย่างแน่นอน ห้อง ข้างหน้า จาก พยาบาล พยาบาล กับ อีกครั้ง นัด ทำไว้ ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าอติอจาแปลได้ว่าอย่างแน่นอนหรืออย่างถูกต้องအခန်းแปลได้ว่าห้อง แปลได้ว่าห้อง ရှေ့ แปลว่าหน้า หรือข้างหน้า က แปลได้ว่าจาก ตูนาปิ้วแปลว่าพยาบาล แน่ เป็นคำเชื่อมคำนาม แปลได้ว่าและ กับ เชงนัด ไล่ ใช้เป็นคำกริยาช่วย อยู่ข้างหลังคำกริยาหลัก ความหมายที่อยากจะสื่อคือ จะทำคล้อยตาม หรือทำไว้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปนัดเวลาที่แน่นอนกับพยาบาลหน้าห้องเถอะค่ะ
ภาษาเมียนมาเมียนมาพูดได้ว่าအချိန်အတိအကျကိုအခန်းရှေ့ကသူနာပြုနဲ့ထပ်ချိန်းလိုက်ပါ
ประโยคสุดท้ายนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ครับ ถือเป็นบุญคุณ คุณ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าကျေးဇူးတင်แปลได้ว่าถือเป็นบุญคุณหรือขอบคุณนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
ที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่ากินยาฆ่าเชื้อที่ให้ไปตามที่บอกไว้สักหนึ่งอาทิตย์นะคะพูดเป็นภาษาเมียนมาว่าပေးလိုက်တဲ့ရောဂါပိုးသတ်ဆေးကိုပြောထားပေးလိုက်တဲ့ရောဂါပိုးသတ်ဆေးကိုပြောထားတဲ့အတိုင်းတပတ်လောက်သောက်ပါပေးလိုက်တဲ့ရောဂါပိုးသတ်ဆေးကိုပြောထားတဲ့အတိုင်းတပတ်လောက်သောက်ပါในประโยคนี้คำว่าแต่คำขยายคำนามโดยจะมีคำกริยาหรือวลีกริยาที่อยู่ข้างหน้าคำเต้เพื่อขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำเต้แปลได้ว่าที่ซึ่งอันหรือผู้เรามาดูตัวอย่างดูตัวอย่างอื่นๆกันนะคะวันที่อยากจะนัดคือวันไหนพูดว่า change in တဲ့နေ့ကဘယ်နေ့လဲ change in တဲ့နေ့ကဘယ်နေ့လဲถ้ามาช่วงเวลาที่นัดไม่ได้ change တဲ့အချိန်ကိုမလာနိုင်ရင်ပြောပါ change တဲ့အချိန်ကိုမလာနိုင်ရင်ပြောပါ อยากทราบวันที่คุณหมอมาตรวจ พูดว่า ဆရာဝန်လာစစ်တဲ့လာစစ်တဲ့နေ့ကိုသိချင်ပါတယ်ဆရာဝန်လာစစ်တဲ့နေ့ကိုသိချင်ပါတယ်กินยาที่ให้ไปให้หมด พูดว่าပေးလိုက်တဲ့ဆေးကိုကုန်အောင်သောက်ပါအောင်သောက်ပါนะคะ
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนาเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งนะครับ
အခုစစ်ဆေးကြည့်ရသလောက်တော့ဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိဘူး
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျတော်ရတာပေါ့
ပေးလိုက်တဲ့ရောဂါပိုးသတ်ဆေးကိုပြောထားတဲ့တပတ်လောက်သောက်ပါ
စားဆေးကုန်ရင်နောက်ထပ်လာပြစရာလိုသေးလားခင်ဗျ
အခြေအနေပြန်စစ်ကြည့်ရအောင်နောက်တစ်ခေါက်လောက်ပြန်လာပါ
နောက်တစ်ခေါက်ထပ်စစ်ဖို့ဘယ်နေ့ကိုပြန်လာပြရမလဲခင်ဗျ
နောက်တစ်ပတ်သောကြာနေ့မှပြန်လာပြပါနေ့မှပြန်လာပြပါ
သောကြာနေ့မှာဘယ်အချိန်ပိုင်းလောက်လာရပါမလဲ
ဆရာမစစ်ဆေးတာမနက်ရှစ်နာရီကနေနေ့လယ်နှစ်နာရီအထိပဲ
လာနိုင်ပါတယ်
အချိန်အတိအကျကိုအခန်းရှေ့ကသူနာပြုနဲ့ထပ်ချိန်းလိုက်ပါသူနာပြုနဲ့ထပ်ချိန်းလိုက်ပါ
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับในวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่าတန်ဖိုးထက်လက်ခကြီး
ตรงว่าค่าทำมากกว่าราคานะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือ တန်ဖိုး แปลว่าราคาหรือมูลค่าแทะคำที่ใช้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบหมายถึงมากกว่าและค่าแปลได้ว่าค่าทำหรือค่าฝีมือวิชาชีพจี้แปลได้ว่าใหญ่มากหรือสูงนะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือต้องจ่ายค่าจ้างทำทำของชิ้นหนึ่งมากเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงของของชิ้นนั้นยังไม่เหมาะสมนะคะซึ่งเปรียบได้กับการที่เราต้องทุ่มเททั้งเงินเวลาความสามารถและความพยายามหรือสิ่งของที่ไม่สมควรไม่คุ้มค่านะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา เรื่องการนัดหมายกับหมอ ได้หมดลงแล้วนะครับ พบกับผมอดิศรประกอบกิจและได้หมดลงแล้วนะครับ พบกับผมอดิศรประกอบกิจ และอาจารย์ตูซาร์นวยได้ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ มิงกลาบาคมิยะ
สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา